สวัสดีครับ ไกด์ครับ
สวัสดีครับการครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมการ์ดที่ชื่อว่า Rat a Tat Cat
เกม Rat a Tat Cat เล่นได้ตั้งแต่ผู้เล่น สองถึงสี่ คน ใช้เวลาเล่นประมาณ สิบ นาทีก็จบแล้ว ทักษะที่จำเป็นในการเล่นที่ควรมีก็คือ ความทรงจำ ความอดทน สมาธิ และใช้ดวงเล็กน้อย
วิธีเล่นเริ่มต้น เราจะแจกการ์ดคนละสี่ใบ จากนั้นผู้เล่นทุกคนต้องเปิดการ์ดซ้ายและขวามาดูและจำให้ได้โดยไม่ให้คนอื่นเห็น วิธีชนะคือคนที่ได้แต้มรวมการ์ดสี่ใบน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ เริ่มต้นเล่น ผู้เล่นคนแรกจั่วการ์ดจากในกองขึ้นมาหนึ่งใบ โดยไม่ให้คนอื่นเห็น จากนั้นก็จะมีสองทางเลือกคือหนึ่ง สลับกับการ์ดของเราใบไหนก็ได้ หรือสอง ถ้าไม่เอาก็เลือกทิ้งกองทิ้งไป จากนั้นผู้เล่นคนที่สองและคนถัดไป จะมีสามทางเลือกคือหนึ่ง หยิบการ์ดใบบนสุดจากกองทิ้งสลับกับการ์ดของตัวเอง หรือ สองและสาม จั่วการ์ดเหมือนผู้เล่นคนแรก เลือกทิ้งหรือเก็บไว้
จากนั้นก็จะเล่นวนกันไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้เล่นคนใดจะคิดว่าตัวเองมีแต้มรวมน้อยที่สุดแล้ว ก็ให้เคาะโต๊ะสามครั้ง ป๊อก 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 และพูดว่า Rat a Tat Cat จากนั้นผู้เล่นคนที่เหลือก็จะเล่นกันอีกคนละหนึ่งรอบ เมื่อวนกลับมาถึงผู้เล่นคนแรกก็ให้เปิดการ์ด แล้วก็รวมแต้มทั้งหมด จากนั้นดูว่าใครมีแต้มน้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าหากว่าเมื่อเปิดมาแล้วมีการ์ดพิเศษ ก็ให้นำการ์ดพิเศษนั้นทิ้งลงกองทิ้ง และจั่วการ์ดใบใหม่ขึ้น ขึ้นไป จากนั้นก็นับแต้มรวมกันตามปกติ
จะใช้การ์ดพิเศษได้ต่อเมื่อเราจั่วแล้วทิ้งการ์ดลงไปในกองทิ้ง ซึ่งการ์ดพิเศษใบแรกคือการ์ดพีค ความสามารถคือ เปิดดูการ์ดที่คว่ำของตัวเองหรือของคนอื่นได้หนึ่งใบ โดยไม่ให้คนอื่นเห็น ใบที่สองคือการ์ด swap ความสามารถคือ สามารถสลับการ์ดของตัวเองกับของคนอื่นได้หนึ่งใบ ใบที่สามคือการ์ด Draw Two ความสามารถคือ การ์ดเพิ่มอีกสองใบ ครั้งละหนึ่งใบ
ในปัจจุบันเกม Rat a Tat Cat อาจจะหาเล่นได้ยาก เพราะว่าเกมออกมาค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ว่าถ้าหากเรามีไพ่สำรับปกติเราสามารถประยุกต์เอามาเล่นเป็นเกม Rat a Tat Cat ก็ได้ โดยใช้ตัวเลข R ตั้งแต่ A จนถึง สิบ แทนตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ใช้ตัว Jack Queen King แทนการ์ดพิเศษได้ โดยเราอาจจะใช้การ์ดแจ็คแทนพีคหรือว่าใช้การ์ดคิวแทน swap หรือว่าจะใช้การ์ดคิงแทน draw two ก็ได้เช่นกัน
ต่อไปเราจะมาทดลองเล่นกันนะครับ
สวาป
สลับการ์ด
อืมอืมไม่ได้ ต้องสลับของตัวเองกับของคนอื่น ราชาหนู
อี
ราชาหนูรัวๆ
สับไม่ดีอีอี
ปั๊บ
ป๊อกป๊อก Rat a tat cat
อืม
อืม
รอบสุดท้าย
ปั๊ม
โอ้ สวยจริงๆจบ
เปิดการ์ด
สองสองศูนย์สอง
โอ้จริงๆน่าดูซะก่อน
สาม
ปึ๊บ
ไอ้
หกแต้ม
เท่าไหร่
เจ็ดแต้ม
สอง
เจ็ดแต้ม
สาม เจ็ด
ไอ้ยะ
ชนะ
สรุปรวมคนนี้ก็เป็น ผู้ชนะในรอบนี้ เพราะว่าได้แต้มน้อยที่สุด
ขอบคุณครับที่รับชม
ขอบคุณครับที่รับชม
บ๊ายบาย
บาย